เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม วันนี้เรามาเริ่มกันที่รายงานกับดีลของเลนี่โยโรกันก่อนเหมือนเดิมนะครับหลังตอนนี้ขั้นตอนการย้ายทีมทุกอย่างเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเหลือแค่การเซ็นสัญญาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเท่านั้นที่หลายสื่อยืนยันว่าจะเป็นภายในวันนี้ครับดูแล้วก็คงจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วล่ะและจากคลิปเมื่อคืนที่ผ่านมาที่ผมได้อัปเดตเรื่องค่าตัวและก็เรื่องค่าเหนื่อยของนักเตะไปคร่าวๆแล้วนั้นจนถึงตอนนี้ครับเรียกได้ว่ามันก็ยังคงไม่นิ่งเลยเนาะนักข่าวแต่ละคนรายงานไม่ตรงกันเลยนะครับทั้งในส่วนของค่าตัวและก็รวมถึงค่าเหนื่อยซึ่งกับอัปเดตในส่วนนี้ของคลิปนี้นะครับผมก็จะขออ้างอิงจากสองนักข่าวที่แฟนบอลรู้จักกันดีอย่างฟลาบิโอ โรมาโนและก็ลอรี่วิทเวลแห่ง The Atlantic ก็แล้วกันครับด้วยทางโรมาโนที่ here we go ดีลนี้ไปตั้งแต่ช่วงห้าทุ่มที่ผ่านมาก็ระบุว่านักเตะมีค่าตัวเป็นเงินต้นอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโรแต่ก็จะมีส่วนเสริมเพิ่มเติมอีกค่อนข้างมากเลยครับแล้วก็เซ็นสัญญายาวร่วมทีม ห้า ปี และก็มีออปชั่นขยายสัญญาออกไปอีก หนึ่ง ปีทางด้านดอรี่วิทเวลสายข่าวปีศาจแดงชื่อดังของ The Atlantic นะครับก็ระบุว่าค่าตัวเริ่มต้นของนักเตะอยู่ที่ หกสิบสอง ล้านยูโรและก็มีส่วนเสริมอยู่ที่ แปด ล้านยูโรดูราคาเต็มเพดานก็คือ เจ็ดสิบ ล้านยูโรครับซึ่งตรงนี้นะก็แล้วแต่ความมั่นใจของแต่ละคนเนาะว่าจะเลือกเชื่อใครมากกว่ากันทั้งนี้ในส่วนของค่าเหนื่อยบรรดาสื่อใหญ่ยังไม่มีระบุออกมาเป็นที่แน่ชัดนะครับแต่บรรดาสื่อระดับ tier สองกับสามก็รายงานไปทำนองเดียวกันหมดว่าอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน ยูโรต่อสัปดาห์หรือว่าเป็นเงินปอนด์ก็คือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ปอนด์ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ด้วยกันครับ นอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลที่น่าสนใจกับการดึงตัวเลนี่โยโรกองหลังวัย สิบแปด ปีรายนี้เข้ามาร่วมทีมด้วยเช่นกันนะครับซึ่งนั่นก็คือหากว่าเลนี่โยโรลงเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครบ สาม ปี หรือว่าตอนนั้นนักเตะก็จะอายุประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีเลนี่โยโรก็จะกลายเป็นนักเตะ homegrown ของสโมสรไปในทันทีด้วยครับหรือแปลอีกอย่างให้เข้าใจง่ายก็คือเป็นโควต้าเด็กท้องถิ่นของสโมสรไปในตัวด้วยเพราะถึงจะมีคำนิยามของคำว่า homegrown ว่าจะต้องเป็นคนอังกฤษแต่ในทางปฏิบัติแล้วจะเป็นนักฟุตบอลเชื้อชาติใดก็ได้ครับขอแค่ได้อยู่ในทีมสโมสรของอังกฤษหรือว่าเวลส์เป็นเวลาด้วยกัน สาม ปีก่อนอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีซึ่งหากว่าท้ายสุดตัวของเลนี่โยโรเลือกจะอยู่กับเราไปแบบยาวๆและก็ยังเป็นตัวหลักของทีมได้อีกก็ถือว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มซะอีกครับกับดีลนี้ เราไปต่อกันที่ดีลของเมสันกรีนวูดกันนะครับซึ่งก็อย่างที่ทุกคนทราบไปเนาะว่าดีลการย้ายทีมของกรีนวูดไปยังมาร์เซย์ในฝรั่งเศสนั้นทางฟาบริซิโอ โรมาโนก็ here we go ไปตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วนะครับและในช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตามเวลาไทยสักตีห้าครับนักเตะก็เดินทางถึงฝรั่งเศสเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายก่อนจะมีการเซ็นสัญญาร่วมทีมอย่างเป็นทางการซึ่งที่สนามบินเมืองมาร์เซยนี้ครับก็มีกลุ่มแฟนบอลของมาร์เซยหลายต่อหลายคนไปร่วมต้อนรับว่าที่นักเตะใหม่ของพวกเขาซึ่งบรรยากาศก็ดูแฮปปี้เลยแหละครับแฟนบอลต่างพร้อมใจร่วมร้องเพลงต้อนรับกรีนวูดกันสนุกดังนั้นกับดีลนี้ก็น่าจะแค่รอการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วแหละครับ เรามาต่อกันที่รายงานของทางไซมอนสโตนนักข่าวชื่อดังของ บี บี ซี กันบ้างนะครับ กับความคืบหน้าเรื่องการเดินดีลกองหลังจากนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อทีมกำลังจะปิดดีลเลนี่โยโรได้แล้วโดยจากรายงานนะครับมีการระบุว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะทำการเลือกมัทไทส์เดลิกหรือว่าจะเป็นจารัดแบรนเวตคนใดคนหนึ่งมาร่วมทีมในตลาดนักเตะรอบนี้ หลังปิดดีลเลนี่โยโรได้แล้วโดยที่ไม่ได้เป็นการพยายามคว้าตัวทั้งสองรายมาร่วมทีมเหมือนที่เป็นข่าวโดยตอนนี้โอกาสที่เป็นไปได้มากสุดน่าจะเป็นมาไทส์เดลิกของบาเยิร์นแต่หากว่าเอเวอร์ตันยอมลดค่าตัวนักเตะลงมาให้อยู่ในระดับของการยื่นข้อเสนอรอบที่สองที่ผ่านมานั้นก็อาจจะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจเดินหน้าเข้าหาดีลของเจอราร์ดแบรนเวตมากกว่าครับเนื่องจากเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายที่ทีมกำลังต้องการตัวมาร่วมทีมนั่นเอง เราไปต่อกันที่ดีลของอารอนวานบิซาก้ากันนะครับที่ตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยกำลังได้รับความสนใจจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดซึ่งจากรายงานของทาง ex West Ham Employee สื่อของทางทีมขุนค้อนนะครับก็มีการระบุว่าการเจรจาเรื่องค่าตัวของอารอนวานบิซาก้าที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดคุยกับแมนยูไนเต็ดนั้นตอนนี้ตกลงกันได้แล้วครับที่ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านปอนด์ราคานี้รวมออปชั่นในอนาคตทุกอย่างเอาไว้แล้วซึ่งตัวของวานบิซาก้าเองนะครับก็พร้อมจะย้ายทีมแล้วเช่นกัน เรามาต่อกันที่อัปเดตของฟาบริซิโอโรมาโนกันแบบยาวๆนะครับมาเริ่มกันที่ข่าวลือร่วมกับอาเดรียนราบิโอกองกลางวัย ยี่สิบเก้า ปีที่ตอนนี้เป็นแข้งฟรีเอเย่นหลังเจ้าตัวน่ะเลือกจะไม่ต่อสัญญาใหม่กับยูเวนตุสโดยฟาบริซิโอโรมาโนนะครับก็ได้รายงานว่านักเตะกำลังได้รับความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งทุกอย่างยังคงอยู่ในขั้นตอนของการพิจารณายังไม่มีอะไรคืบหน้ามากนักแต่ทว่าดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้นะครับอยู่ในลิสต์ที่แมนยูไนเต็ดของเรานั้นกำลังสำรวจความเป็นไปได้ต่างๆทั้งเรื่องของค่าเหนื่อยและก็รวมถึงความคุ้มค่าต่างๆเมื่อดึงตัวนักเตะเข้ามาร่วมทีมครับ รายงานต่อมาของโรมาโน่นะครับมากันที่ดีลของเจ้าเนเบสกันบ้างซึ่งกับดีลนี้ครับแมนยูไนเต็ดของเรานั้นน่าจะถอนตัวไปแล้วล่ะและไม่กี่วันก่อนครับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็ได้มีการยื่นข้อเสนอเข้าไปประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรแต่ก็โดนปัดออกมานั้นกับเรื่องนี้ครับทางฟาบริซิโอโรมาโน่ก็ยืนยันอีกรอบว่าไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอจำนวนเท่าไหร่ก็ตาม หกสิบ ล้าน เจ็ดสิบ ล้าน หรือว่า แปดสิบ ล้านยูโรเบนฟิก้าก็จะไม่ตอบรับทุกข้อเสนอนอกจากจะเป็นค่าตัวที่พวกเขาตั้งเอาไว้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นครับ ไปกันที่อีกรายงานของโรมาโน่นะครับกับความเคลื่อนไหวในดีลของชาบี้ซีมอนส์กองกลางตัวรุกของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่กำลังเนื้อหอมอย่างมากณเวลานี้โดยปีก่อนหลายคนก็น่าจะทราบนะครับว่าเจ้าตัวเล่นแบบยืมตัวกับอาร์เบไลป์ซิกในบุนเดสลีกาซึ่งก็มีผลงานที่ดีเลยครับรวมไปถึงในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับทีมชาติฮอลแลนด์ที่ผ่านมาด้วยทั้งนี้ครับหลังเจ้าตัวมีข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรากำลังตามจีบอย่างหนักและก็อยากจะได้ตัวมาร่วมทีมเนื่องจากว่าเจ้าตัวมีความคุ้นเคยเป็นอย่างดีกับรุดฟานิสเตอรอยแต่ทว่ากับเรื่องนี้ครับทางฟลาบิโอโรมาโนก็ได้ออกมาดับมโนทันทีว่าตัวของชาบี้ซีมอนส์อยากจะเล่นอยู่ในเยอรมันต่อครับโดยที่เขาเนี่ยกำลังได้รับความสนใจจากบาเยิร์นและก็ไลป์ซิกที่ยืมตัวเขาไปเล่นเมื่อปีก่อนดังนั้นกับข้อเสนอจากแมนยูไนเต็ดนั้นถือว่ามีโอกาสน้อยมากครับที่เขาจะตอบรับข้อเสนอ เรามาปิดท้ายกันที่บทสัมภาษณ์ของโจชัวเซิร์กซีกองหน้าป้ายแดงคนใหม่ของทีมผีแดงเรากันนะครับ ซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาสโมสรก็ได้ปล่อยบทสัมภาษณ์ของเจ้าตัวออกมาเป็นแบบฉบับเต็ม โดยก็มีหลากหลายคำถามที่น่าสนใจ ซึ่งแน่นอนครับว่ามีสิ่งหนึ่งที่หลายคนคงจะต้องตั้งคำถาม ว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจย้ายออกมาจากทีมที่ได้เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้า แล้วก็ย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราโดยเขาเองนะครับก็ยอมรับว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจที่ยากอะไรเลย เพราะว่าเขามั่นใจกับโปรเจกต์ของสโมสรในเวลานี้เป็นอย่างมากนั่นเองครับ ซึ่งเขาก็ได้ระบุว่า ผมเชื่อมั่นอย่างมากและก็รู้สึกดีอย่างมากกับย่างก้าวของสโมสรในเวลานี้ มันไม่ใช่การตัดสินใจที่ยากอะไรเลยนะ ผมหมายถึงว่าผมเองก็รักโบโลญญามากแหละ แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทำให้ผมมีความรู้สึกที่ดีมาก ผมมั่นใจว่าสิ่งที่วางแผนไว้จะเกิดขึ้นที่นี่ด้วยเช่นกัน จากนั้นครับก็เป็นคำถามเกี่ยวกับการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมี สอง มือขวาอย่างรุดฟานิสเตรอยและก็เรเน่ฮาเก้ที่เป็นชาวดัชเข้ามาช่วยงานเอริคเทนฮากในซีซั่นนี้ ซึ่งทางเซิร์กซีนะครับก็ยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ดีอย่างมากที่จะช่วยเขาน่ะปรับตัวได้ง่ายมากขึ้นกับสโมสร โดยเขาก็ได้กล่าวต่อว่าการมีชาวดัชอยู่รอบๆก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันดูง่ายขึ้น มันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างแน่นอน แต่ผมก็อยากจะพูดตามตรงนะว่าผมเป็นคนง่ายๆเลยล่ะผมไม่ได้ยากเย็นอะไรมากนะกับการปรับตัวเข้ากับที่ที่ใหม่ แต่ก็นะมันก็ดีเสมอแหละที่มีพวกเขาอยู่เคียงข้าง ซึ่งก็จะช่วยผมได้เยอะมากอย่างแน่นอน หลังจากนั้นครับเจ้าตัวก็ยอมรับว่าตอนนี้อดใจรอไม่ไหวแล้วที่จะได้เริ่มต้นบทบาทใหม่ของเขากับการเป็นนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจากที่เขาเนี่ยจะใช้เวลาในการพักร้อนก่อนจะกลับมารวมตัวกับเพื่อนร่วมทีม ด้วยทางเซิร์กซีนะครับได้ระบุต่อว่าในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมามันเป็นอะไรที่วุ่นวายอย่างมาก แต่ก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากเช่นกัน และผมเองก็มีความสุขมากที่ได้ย้ายมาอยู่ที่นี่ แน่นอนว่าการย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วแหละ ตอนนี้ผมแทบรอไม่ไหวที่จะเริ่มต้นและก็สานต่อสิ่งที่ผมทำเอาไว้จากซีซั่นก่อนแล้ว ผมแค่หวังว่าจะสามารถพัฒนาตัวเองและก็ปรับปรุงขึ้นในทุกวัน และพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะสามารถทำได้เพื่อสโมสร ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ